สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการอนุชารีวิว Crash Gaming นะครับเออวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม SlenderMan นะครับโอ้เริ่มเกมกันเลย เล่นไปอ่ะโอ้ฮะเออเกม SlenderMan เป็นอย่างนี้นี่อ่ะ ไปครับ จุดเริ่มแรก มันจะอยู่ตรงไหนครับ ครับเห็นกระดาษไหมครับ เออไม่มีครับไม่เห็นครับ เออไปกันนะครับ เกมนี้ก็เออกระตุกกระตุกเกมนี้ก็เป็นเกมแนวหลอนๆนะครับ เป็นไอไอ ไอโนวาไอตีไออะไร เออ พี่เอเขาเรียกไอตี เออใช่เราเรียกอะไรดีอ่ะ เออเรียกอะไรก็ได้ เรียกอะไรก็ได้ไอหำหด ใช่เรียกไอหำหด เออเก็บกระดาษแล้วก็วิ่ง เดินไปตามความแสงสว่างแต่ท่านจะบรรลุนะครับ เออไป ไปวิ่ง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 เจสันวิ่งเจสันไปวิ่งสิ ไม่มีตัวอะไรตามมานะครับ ไปครับไปต่อครับ แผ่นที่สองอยู่ข้างหน้า ผมเก็บได้กี่แผ่นวันนี้ เออก็หวังว่าจะคลิปนี้จะยาวนาน เฮ้ยไม่มีว่ะ เฮ้ยผีหลอก เฮ้ยผีหลอก ตกกระตุก ถ้ากระตุกแสดงว่ามันจะมานะครับ เออไอตีมา ไอตีไอตีเล็ก ผมก็เรียกมันว่าใครดี ไอคนนะครับ ไปนะครับ ไปต่อ ไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะครับเกมนี้ เสียงใครปะ เสียงอะไร เออบางที่มันก็ไม่มีครับเล่นอะไรเออวันนั้นผมเล่นตรงกระดาษตรงนี้ไม่มีแต่ตรงรถดันมี ดันมีมันนะครับ มึงเอาอะไรกับกูครับซูมเข้าไปครับ มองมันไปครับจ้องสายตามัน อ่าเริ่มไม่ชัดแล้วมึง มึงวิ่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 ง หายไปแล้ว มึงจะเข้ามาใกล้อะไรกันนะขนาดนะครับครับเราทำตัวไม่สนใจมันอย่าสนใจมันครับแค่วิญญาณที่ น่าขยะแขยงนะครับ มันเริ่มเข้าใกล้มาแล้ว ไหนห้องไหน ไปทางนี้ครับทางนี้ เออ ทางนี้ทางนี้ วิ่ง ทางให้ดีนะครับอย่าหันหลัง อย่างเช่นอย่างนี้นะครับโอ้หนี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  หายไปแล้ว เออเก็บได้สองชิ้นกูจะตายแล้วเนี่ยแล้วกูเก็บสมาได้ห้าหกชิ้นเนี่ยกูยังไม่ตายเลยหรอครับ ทางนี้มาไม่เจออะไร มันไม่ได้อยู่ใกล้ใช่ไหม ไปครับแผ่นที่สองเราอยู่ข้างหน้าแผ่นที่สามตามมาแผ่นที่สี่ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ เออถ้ากูเก็บได้สามแผ่นกูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว เออ ไปกันต่อเลย อาจจะเงียบไปซะบ้าง ไม่มันยืนแบบล่อหน้าล่อตาไม่มันไม่หลบตรงตรงต้นไม้วะไม่อยากออกมาอย่างนี้สิครับน่ากลัวนะครับ หายไปแล้ว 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 หายไปแล้วหายไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อย่ามองข้างหลังนะครับ นะครับอย่ามองข้างหลัง อย่ามองข้างหลังนะครับถ้าเก็บได้ประมาณสองสามแผ่นเนี่ย มันจะตามตูดลงมาตลอดเลย ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าแค่ไหน เห็นชัดเงาเห็นเงินน่ารำคาญ เออไอไอไอตีไอตีหาย ไอตี เฮ้ยแผ่นที่สามน่าจะอยู่ตรงนั้น ไอโนวาน้องโนวาน้องโนวา มีใครตามมาใช่หรือไม่ แป๊บนึงน้องโนวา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  no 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 วิ่ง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  run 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 นะครับ กลัวทำไมครับ Slenderman ผมยังไม่กลัวครับ เสียงมาแต่ไกลนะครับ พา Slenderman อ้อมเขาหินนะครับไปครับวิ่งหนีครับเราจะอยู่รอดไหม อยู่รอดหรือไม่ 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 เออเหงื่อกูตกแล้ว เหงื่อกูตกแล้วมึงจะ warp มาทำควยเลยครับ อย่า warp มาเลยครับ ใครก็ได้ครับช่วยผมหน่อย เอาไปมาไม่อยากออกจากที่เลย โอ้โหเต็มตาครับเต็มตาเต็มตีนครับเต็มตาเต็มตีนครับ ไปแล้วครับไปต่อ อย่าไปหวาดกลัวครับไปดูนี้ไม่เห็นต้องเป็นต้องกลัวเลยแค่ Slenderman ติงตองนะครับกลัวทำเหี้ยอะไรครับ ผมยังไม่กลัวนะครับ ไม่เห็นจะเป็นต้องกลัวเลยครับ ไม่เห็นจะเป็นต้องกลัวเลยครับขนลุกเลยครับ วิ่งต่อครับ ไหนนะลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อ ลูกพ่อลูกพ่อลูกพ่อ เจอต้นไม้ เฮ้ยอะไรน่ะ ต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่ก็ต้องรีบวิ่งไปเอานะครับต้นไม้ใหญ่ช่วยเขาด้วยน้องโนวาตามเข้ามา น้องโนวา ซอยน้องโนว่าไม่ได้กินข้าวนะครับก็เลย อยากให้เราช่วยนะครับ น้องโนว่า มึงจะตามกูเลยก็ขนาดว่าไอโนว่า ไอโนว่าไอโนว่าไอโนว่า ว่าไอโนว่าไอโนว่าทางแยกขวาซ้ายดีขวาซ้ายดี โอ้โหเห็นมามึงจะมองกูไหมครับ กูไปฆ่าพ่อเหรอครับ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 กูผิดไปแล้วไปแล้ว no run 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 เดินมั่วไปชิดขอบประตู ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรวิ่งอ้อมต้นไม้นะครับ การหนีมันคือหนีเข้าป่าครับแต่ถ้าอันตรายเกินก็อย่าเข้าป่านะครับเพราะมันเป็นที่ เราจะหนียากนะครับแต่ผมก็คือป่าเป็นที่พึ่งแห่งตนตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เขาก็จะพึ่งตนเรื่อยๆครับ มองฝั่งนั้นครับ อย่าไปมอง ไปมองมันครับ อย่าไปมองมันครับ หายแล้วหายแล้ววิ่งวิ่ง อย่าไปมองมันนะครับอย่าไปกลัวกลัวกลัว วัยรุ่นครั้งเดียว อย่าไปกลัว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 แล้ว กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้ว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 อย่าไปกลัว มึงไม่กลัวแต่กูกลัวแล้ว มีปัญหากับไอ้ตีนะครับตอนนี้ครับ ตีเล็ก ตีเล็กตีเล็ก เห็นแล้วครับเห็นบ่อแล้วครับเห็นบ่อแล้วถึงบ่อแล้วบ่อน้ำมันปิดไฟไว้ไอ้ตีได้ตามไม่ไอ้ตีได้ไม่เห็นไฟแล้วนะครับ ผมก็ มึงจะมองกูเลยกันนักหนานะครับ นะครับแล้วให้ไอ้ตีได้ดักหน้าเรา ตนเป็นที่พึ่งของตนครับ จะแผ่นที่ห้าแล้วแผ่นที่ห้าแผ่นที่ห้า แผ่นที่ห้า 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 แผ่นที่ห้าแผ่นที่ห้า เฮ้ยดีเลย ดีเลย กูผิดไปแล้วกูไปนั่งแฟบหน้าบ้านมึง กูผิดไปแล้วที่กูไปนั่งแฟบหน้าบ้านมึง มึงอย่าตามกูเลยกูให้มึงสิบบาทมึงก็ไปที่อื่นซะ เออมันกลัวเราครับกลัวแล้วครับ เราโทษมันก็ไปดี โอเคนะครับ มันออกอยู่ข้างหน้าวิ่งเลยครับ วิ่งด่วนครับวิ่งเชียว แผ่นที่หกเก็บหกแผ่นแล้วนะครับ หกแผ่นแห่งชัยชนะนะครับ หกแผ่นแห่งชัยชนะนะครับ กี่นาทีแล้ววะเดี๋ยวกันแค่สิบห้านาที ก็อย่าไปกลัวไอ่ตี๋มันนะครับ มากดีครบแปดก็ได้เพราะไอ่ตี๋ไม่ได้ฆ่าเราหรอกนะ นะ เอาอ่ะก็เป็นไปได้ ตีหายนะครับ เอาตีหลอกหน้า โอเคนะครับ ครับรถรถครับรถ รถครับรถ โอ้ no no โอ้โอ้ โอ้ โอเคครับขอจบรายการ
เพียงแค่นี้นะ
ครับ โอเคครับ เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับ